สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาจบมาเจอมาพบกับแม่หมออัมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้กับเพจแม่ลูกผูกดวงค่ะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอเชื่อมั่นในไพ่โอรากุรุสำรับนี้ด้วยนะคะ กับหัวข้อที่ว่าคนคนนี้ที่คุณคิดถึงเขาอยู่คุยกับเขาอยู่ เขามีความในใจอะไรอยากบอกคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยทั้งสามกองกองที่หนึ่งค่ะ เป็นการ์ดใบนี้ค่ะ และกองที่สองเป็นการ์ดใบนี้ค่ะ และกองที่สามเป็นการ์ดใบนี้นั่นเองนะคะ คิดถึงหน้าเขาเลยนะคะ คิดให้ดีๆนะ เลือกดีๆนะคะว่าเขามีอะไรในใจอยากบอกคุณหรือเปล่า เป็นความในใจที่เขาอาจจะไม่ได้สื่อเป็นคำพูด พิมพ์เป็นข้อความมาให้คุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย รักใหม่รักเก่าดูได้เช่นเดียวกัน ผู้หญิงผู้ชายดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยค่ะสำหรับการ์ดใบที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ความในใจที่เขาอยากบอกนะ ในบางเรื่องนะคะ เขานึกนัก ขอโทษทีค่ะ เขานึกถึงคำพูดคุณ และเขาศรัทธาคำพูดคุณในบางเรื่องนะ เออ แต่อีกใจอ่ะเขาแอบไม่เชื่อนะคะ เขาแอบที่จะไม่เชื่อ เออ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าในใจเขาตอนนี้พูดกับคุณได้ เขาอยากจะพูดอะไรสักคำอะแรงๆกับคุณอะแต่เขากลัวคุณรับไม่ได้ค่ะ อืม คำพูดจริงๆเลยตรงกับอันนี้เลยนะคะ ก็ให้ระวังช่วงนี้อาจจะมีปากมีเสียงที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะเป็นแบบเฮ้ยช่วงเนี้ยคุณอาจจะไปจิกไปตามไปจี้ไปไปบ่นนู่นนี่นั่นเขาอะค่ะทำให้เขารู้สึกกดดันนิดนึงไม่เป็นตัวของตัวเองเขาก็อาจจะ feedback กลับมาพูดกับคุณว่าเอ้ยช่วงเนี้ยเบาได้เบาพักได้พักห่างได้ห่างอะไรทำนองนี้สมมุตินะคะ สมมุติประมาณนี้จ้ะให้ระวังคำพูดนะคะ ช่วงนี้เนาะเขาอยากให้คุณระวังคำพูดเป็นความในใจของเขาเขาอยากให้อาจจะเป็นว่าช่วงนี้คุณอาจจะบ่นมากกับเขาไปนิดนึงหรือชวนทะเลาะกับเขานิดนึงหึงเขามากหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไปฟังคนอื่นมาว่าเขาเป็นนู่นเป็นนี่แล้วคุณก็ไปใส่ใส่ใส่กับเขาอะหรือไปดูดวงมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไปเครียดไปแบบปิดปิดปิดใส่เขาอะไรแบบเนี้ยก็อย่าทะเลาะกันอย่าไป worry เนาะว่ามันเป็นแบบนู่นนี่นั่นแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะก็รอดูพฤติกรรมเขาไปก่อนเนาะประมาณนี้จ้ะให้ระวังคำพูดสิ่งที่เขาคิดกับคุณค่ะโอเคตามนี้ค่ะชาวกองที่สองเป็นการ์ดใบนี้นะคะ เป็นความในใจอะไรโอ้ my god หากคุณและเขาเคย ไหว้พระขอพรทำบุญร่วมกันมาก่อนหน้านี้นะคะหรือชาติที่แล้วก็เถอะ คุณกับเขาจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในช่วงแรกๆอาจจะเป็นเหมือนพี่น้องแบบเพื่อนเอออันเนี้ยมันมันเออแม่หมอมั่นใจขอโทษทีค่ะมันเลยขอโทษทีค่ะคือแม่หมอมั่นใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาอะเป็นรักเก่ากันแล้วกลับมาคบกันในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะคราวนี้คือกลับมาก็จะมีการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเออคือเหมือนกับว่า มองตาแล้วรู้ใจกันอะไรเงี้ยมันเป็นความห่างค่ะที่จะทำให้คุณกับเขาอะไปปรับตัว ทำให้กลับมาคราวนี้มันดีขึ้นกว่าเดิม อืม เช่น คุณจะรู้แล้วว่าเขาอะเป็นคนแบบไหน เขาก็จะรู้แล้วว่าคุณชอบและไม่ชอบอะไร ทำนองนี้ค่ะ มันจะเป็นการปรับตัวที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม หรือมันเป็นบุญภาวาสนาทำให้คุณกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ทำนองนี้นะ เขามีข้อความคือว่าเขาอยากกลับมาอยู่กับคุณนะคะ หรือกลับมาเป็นเพื่อน กลับมาเป็นพี่เป็นน้องกันก่อน แล้วจากนั้นค่อยๆเลื่อนความสัมพันธ์ขึ้นเรื่อยๆ ทำนองนี้จ้ะ โอเค ตามนี้นะคะ อ่ะ ชาวกองที่สามค่ะ เป็นการใบนี้รูปผู้หญิงนะคะ โอ้ my god เขามีเรื่องหงุดหงิดหัวใจมากๆกับคุณตอนนี้นะคะ ถ้าเขารู้ข่าวว่าช่วงเนี้ยคุณมีเรื่องไม่สบายใจเครียดล้มหมอนนอนเสื่อมป่วยนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เขาก็คือเหมือนกับว่าเป็นห่วงคุณนั่นแหละว่าช่วงเนี้ยคุณเป็นยังไงบ้างอารมณ์ไหนเออมีเรื่องอะไรไม่สบายใจสุขภาพคุณเป็นยังไงบ้างเขาเหมือนกับเออเอาจริงๆอีกอย่างเขาก็รอเวลาที่จะเข้ามาคุยกับคุณนะหรือรอที่จะเข้ามาเจอคุณนะอะไรทำนองนี้ค่ะเขาเป็นห่วงความรู้สึกหรือสุขภาพร่างกายคุณอยู่นะคะในกองที่สามเนี่ยค่ะ ซึ่งเอาจริงช่วงนี้เขาอยากให้คุณดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนั่นแหละเป็นบางคนอาจจะป่วยทางใจเนาะหรือทางกายอะไรประมาณนี้ค่ะอยู่ด้วยประมาณนี้เขาก็อยากให้คุณเฮ้ยหาหมอให้ตรงนะหายาทานนะวิตามินนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะอืมประมาณนี้จ้าทั้งสามกองจบกันไปจั่วๆเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้แม่หมอออมมี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพจให้แม่หมอด้วยนะคะถ้าใครอยากดูดวงแบบนี้ทุกๆวันนะคะแม่หมอมีคลิปลงแบบนี้ทุกวันเลยเนาะประมาณนี้จ้ะโอเคตามนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะไม่เคยเจอไม่เคยเจอไม่เคยฟังลองหยุดดูฟังก่อนก็ได้นะคะเป็นเหมือน เอ่อคลิปเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้รับรู้รับฟังเอาไว้เบาๆประมาณนี้นะคะอาจจะไม่ตรงประเด็นกับทุกๆคนและทุกๆหัวข้ออะไรประมาณนี้คุณรู้สึกอยากหยุดดูหัวข้อไหนก็ลองดูได้ลองดูสถานการณ์ไปได้เรื่อยๆเลยประมาณนี้ไพ่ของแม่หมออ่ะจริงๆแล้วอ่ะดูได้ทุกวันนะคะเป็นไพ่ที่แม่หมอวาดขึ้นกันมาเองกับแม่นะคะ ก็คือจะไม่ไม่ทำให้ดวงใครช้ำนะจากที่แม่หมอดูมาทุกวันก็คือเกิดขึ้นได้ทุกวันบางวันก็สมมุติว่าถามไปสิบข้ออาจจะเกิดขึ้นสัก เจ็ดแปด ข้อประมาณนี้ให้คุณได้ได้ระวังตัวเอาอย่างนั้นดีกว่าแล้วแล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงคุณก็จะนึกถึงคำพูดแม่หมอว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นจริงว่ะ แล้วคุณจะได้ระวังนะจ๊ะเออตามนี้ค่ะโอเคสำหรับวันนี้แม่หมอออมมี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ